โอ้โหบรรยากาศเช้านี้ฮะ เช้าวันอังคารฮะ จิบกาแฟยามเช้า ชมดอกไม้สวยๆในสวนฮะ ดอกเล็กๆสวยๆฮะสีขาว พุทธศุภโชคฮะนะนี่ฮะ ดอกเล็กๆฮะสวยงามมากเลย แม้จะไม่มีกลิ่นหอมนะแต่ว่าก็ ดู สวยงามฮะ สีขาว ตัดสีเขียวนะ มีให้ชมทั้งปีเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันอังคารนะ ตื่นมาก็ จิตใจแจ่มใสฮะ หยิบกาแฟ นะแก้วกาแฟคู่ใจสักแก้วหนึ่งนะ เดินจิบกาแฟแล้วก็ชมธรรมชาติที่สวย วันนี้พามาชม ดอกไม้ที่ถือว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งฮะก็คือพุทธศุภโชคนะฮะนี่ ดู ดูธรรมชาติสวยงาม ตัวผีเสื้อนะก็ มาตอมนะดูดน้ำหวานของดอกไม้ ที่ชื่อว่าพุทธศุภโชค ดูแล้วสบายตาดีฮะเนี่ย ดอกสวยงามฮะนะ ดอกสีขาวๆนะ เป็นไม้พุ่มนะ เนี่ย เดิมปลูกไว้ในกระถางฮะต้นเล็กๆแต่พอเอาลงดินแล้ว ต้นใหญ่มากเลยนะ ต้นนี้ปลูกประมาณสัก ห้าหกปีละ ต้นเล็กๆฮะนะพอ ลงดินแล้วปล่อยให้ สูงขึ้นเนี่ยโอ้โหเป็นพุ่มใหญ่เลย นะแต่ว่าต้องตัดแต่งนะ ถ้าไม่ตัดแต่งมันก็จะไม่ ไม่เป็นพุ่มสวยแบบนี้ นะชี้โดชี้เดไม่สวยงาม นี่แหละไม้กระถางนะเอาลงดินแล้วมันก็จะ เป็นต้นใหญ่แบบนี้แหละ ดอกเขาสวยน่ารักดีฮะนะสีขาวๆเนี่ย ดอกจะ มีห้าแฉกนะ บางทีจะจะเหมือน ใบจักด้วยซ้ำนะจะเหมือนพุดใบจักนะ ใบเขาเหมือน ลักษณะคล้ายๆใบจัก แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ใบที่กลางธรรมดาฮะนะเนี่ยกลางธรรมดาเองเนี่ยแหละตื่นเช้ามาอยู่กับธรรมชาติครับมีความสุขดีฮะ ฟังเสียงธรรมชาตินะจิบกาแฟ สายตาดูไปนะ มารับแสงแดดด้วยนะ รับแสงแดดมารับลมนะตอนนี้ก็ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะ แม้จะยังไม่หนาวแต่ว่าก็ บรรยากาศมันเริ่มมาแล้วเริ่มให้แล้วนะ ดูแล้วมีความสุข สำหรับเช้านี้ก็ จิบกาแฟมาฝาก นะพามาชมธรรมชาติที่สวยดอกไม้ที่ชื่อว่าพุดศุภโชค กับน้าเล็กครับ สวัสดีครับ